ผลงานการแสดงคืนนี้พี่น้อง มีตัวตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวนึงตัวนึง ตัวใหญ่เลยจุ๊บโอ้ย โอ้ยอย่าหนีบเลย อย่าหนีบอย่าหนีบ ตัวใหญ่ครับบ่ต้องไปขุดเดี๋ยวมันยาก พาโลเราเป็นรอยพี่น้อง จักแมนบ่แมน ตัวหนึ่งครับพี่น้อง จบ ใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆพี่น้อง โอ้พี่น้องโอ้ ตัวนึงพี่น้อง เสร็จ เสร็จพี่น้องนี่ ชวบหมกใหญ่เลย ตัวนึงตัวนึง ใหญ่เลย ชวบอืม อย่างตัวใหญ่ ตัวนึง นี่ครับพี่น้อง จักหน่อยก็สิไทยเฮ็ดหน้าแรงบกเพิ่นก็จะลงหูเข้าหู แบบใหญ่เลยตัวนี้ ชวบ ไปแล้วไปแล้ว มีแต่ตัวใหญ่พี่น้อง อุ้ย จักหน่อยน้ำบกเข้ากับเข้าหู สองตัวพี่น้อง ชวบ ตัวหนึ่ง ชวบตัวสอง ตัวใหญ่ๆ กำลังหาหมองอยู่ไหมครับพี่น้อง ก็ต้องขุดยาก ตัวใหญ่ตัวใหญ่ขึ้นมา จับเอาบ่ต้องขุดยาก พี่น้อง หลายแล้ว ตัวนึง ฟับ เอ้ยพี่น้อง ไปแล้ว อีกตัวนึง อุ้ยหมดแล้ว หมดลงไปแล้ว โอ้ย มาแล้วพี่น้อง จับเอาชึบแบบง่ายๆพี่น้องนี่ ง่ายๆครับ ผลงานการแสดงคืนนี้พี่น้อง ตัวตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ปูตัวใหญ่ๆเลย